ท่านทั้งหลายผู้มีความรักในชาติบ้านเมือง ย่อมปรารถนาให้ชาติบ้านเมือง มีความผาสุกมั่นคง และประชาชน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ในการนี้ จำเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่าน ผู้อยู่ในตำแหน่งสำคัญของชาติ จะต้องบำเพ็ญกรณียกิจ ทุกอย่างโดยมีเป้าหมาย สูงสุด เป็นอย่างเดียวกัน คือให้ประเทศชาติมีความ รุ่งเรือง ก้าวหน้า อย่าง ยั่งยืน อาจจะทำให้ประชาชน ทุกคนในชาติ มีความสุข ความเจริญ และความมั่นคงในชีวิตอย่างแท้จริง หากทุกท่าน ทำความเข้าใจให้ถูกต้องตรงกันในข้อนี้ และตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ของตน ให้บรรลุผล เป็นประโยชน์สูงสุด และประสานสอดคล้องซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีแล้ว งานของชาติก็จะดำเนินไปสู่เป้าหมายได้อย่างถูกต้องเที่ยงตรง และสำเร็จผลสมบูรณ์ดังที่ทุกคน ทุกฝ่ายตั้งใจปรารถนา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยทุกหมู่เหล่าเคารพบูชา จงคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้ประสบความสุขสวัสดี พร้อมทั้งความเป็นสิริมงคลทุกประการ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญสิริวัฒนายิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญสุขเกษมเปรมสำราญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระพลานาไม่ดุจช้างสาร พระบารมีแผ่ไพศาล เป็นมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย ตราบกาลนานชั่วนิจนิรันดร์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน